สวัสดีค่ะเซลอ๋อมแอ๋มค่ะ และหลังจากที่เราเก็บตัวเงียบกันมานานนะคะ วันนี้ก็ได้พบกันสักทีกับ All New Suzuki FRONX The Iconic Ride สำหรับวันนี้นะคะ แอมอยู่กับ Fronx นะคะ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ Fronx เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมระบบเครื่องยนต์ใหม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์รหัส เค สิบห้า ซี มาพร้อมระบบ Smart Hybrid ที่ทำให้คันนี้ประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้านะคะ และวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรเท่านั้น เรียกว่ากระทัดรัดและคล่องตัวเวลาวิ่งในเมืองเลยทีเดียวค่ะ และมายลโฉมความสวยงามของ Fronx คันนี้กันค่ะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงพลัง เสริมความพรีเมียมด้วยลายเส้นโครเมียมนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้ความส่องสว่างทั่วถึง และยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่พร้อมสะกดทุกสายตาค่ะ ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ หนึ่งเก้าห้าหกศูนย์ นะคะ สีดำเงางาม ให้ความคุมโทนเข้ากับซุ้มล้อมาก ๆ เลยค่ะ ความพิเศษของรุ่น จี แอล Plus นะคะ จะเป็นรถที่เป็นสี two-tone ให้เลือกนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าหลังคาดำ ราวจับของตัวท็อปนะคะ จะเป็นราวจับสีเงิน พร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเหมือนกันนะคะสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยจะสามารถปรับและพับไฟฟ้าออโต้ได้ด้วยนะคะ และยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยค่ะ กุญแจเป็นกุญแจ Keyless Start มาพร้อมระบบ Keyless Entry ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมา เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ ภายในดีไซน์สปอร์ตกระทัดรัด มาพร้อมระบบช่วยขับขี่แบบเต็มพิกัดด้วยระบบ เอ ดี เอ เอส และยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความปลอดภัยในขณะเข้าจอดค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี เชื่อมต่อเต็มแนว โดดเด่นทุกมุมมอง แถมยังมีไฟท้ายรูป เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามสไตล์ Suzuki ด้วยนะ สำหรับ Suzuki FRONX นะคะ ไม่ได้มีความสวยงามเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่เขายังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบเต็มขั้นไม่ว่าจะเป็น Airbag หก ใบ และระบบ เอ ดี เอ เอส หลายรายการเลยสำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่องระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ เดี๋ยวแอมจะเอามาฝากในคลิปหน้าค่ะ และขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ เชิญสัมผัสและทดลองขับ Suzuki FRONX ตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่ Suzuki มาพรพาณิชย์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ และอย่าลืมถามหาเซลอ๋อมแอ๋มที่ขายรถมากว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คันด้วยนะคะ บาย